ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Zombie in Space กันน่าจะ EP ที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาลุยต่อกันเลย วันละ EP จิตแจ่มใส เรามาหาปืนใหม่ซื้อกันดีกว่า อัปเกรดได้นะ อัปเกรด 350 ว่าคุ้มไหม ปืนนี้มีข้อดีคือรัวนะ fire rate 0.15 ต่อ 1 วินาทีเนี่ย จากความคิดของผมนะ ยิงประมาณ 9 นัด 9 นัดครึ่ง shotgun ยิงช้ามาก แต่มี critical อยู่ที่ 3 นะ กระสุน 2 เม็ด reload speed 1.6 เดี๋ยว ammo ไม่ใช่ ไม่ใช่ ammo อย่างนี้ น่าจะเป็นการยิงกระจายมั้ง ไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้เก่ง ulti แต่อังกฤษไม่ใช่ ulti แต่ระยะ 75 นี่ น้อยมาก เรามาอัปเกรดกันดีกว่า ยิงเร็วขึ้น เพิ่ม critical บันเทิงงานนี้ ปืนกูอัพมาแล้ว อัพปืนมาแล้วไม่ต้องไปกลัว What the hell is that? ฆ่ามึงได้ไหมเนี่ย ตาย คนอย่างชั่วอะไรผมเนี่ย โอเค ไม่มีอะไร อัปเกรดมาแล้วนะ ให้เกียรติกันหน่อย อาจจะมีเสียงเข้านะ เด็กแถวบ้านผมมันเสียงดัง ก็ไม่รู้ทำไมทำไมถึงเสียงดัง ผมไม่เข้าใจ อาจจะเป็นเด็กมั้ง ไม่ใช่อะ ดังกันทั้งบ้านเลย ยังไม่มีไมค์ครับ ขออภัยด้วยส่วนนี้ พอเงินไปซื้อ power bank อะ ใช่ เลยไม่มีไป ซื้อไป 1,000 กว่าบาท 7K คุ้มไหมใช่ คุ้ม ตอนอัดคลิปผมไม่ต้องเสียบสายนะ ไม่ต้องนั่งจ่อพัดลมให้เสียงเข้าละ เดี๋ยว ถึกจังวะเฮ้ย หมอบ้านเนี่ยถึกขนาดนี้เนี่ย ขอเคลียร์ให้หมดก่อน ดอรู้แล้วเปิดประตูได้รู้แล้วครับ เก็บยาไว้ เคลียร์ดูซิมามีกระสุนดีที่เราแวะมา ยาใหญ่ ไม่จะเป็นคนอย่างผมไม่จำเป็นต้องมียาใหญ่ เปิดประตูเข้าไป ปึ๊บ ไม่ติดไว้หนี เดี๋ยวเชฟ ใช่ช่วยฉันได้โอเค กระสุน ปืนเชฟเท่จังอะ ไม่ละ50มันเชฟจริงใช่ไหมเนี่ย ไม่ละ50กูเลยจะเชื่อ เปิดประตูมา โอ้โห เชฟซอมบี้แม่งถึก ถังระเบิดอ้าวชิบหายแล้ว ผมกลัวถัง ผมกลัวถังจริงๆ เปิดออกมา ไม่อีโต้65 damage โอ้โห สับฮิตแล้ว65เช็ดเค แล้วกูเดินติดอะไรเนี่ย อัปเกรดมาคุ้ม คุ้มเปล่าวะ ไม่มีอะไรละลงล่าง ตีเร็วขึ้นนักสิ่งที่เราได้ Attack Speed จาก 0.15 เป็น 0.12 ต่อ1วิยิงเพิ่มขึ้น 1 นัด โดยประมาณนะ อุ้ยถึกโพดามึงถึกเกิน ซอมบี้เลยทนปืนชิบหายเลย รู้เลยปืนกูมันเบาอ่ะ แต่มันก็ถึกโพด ไม่ยุ่งกับตู้เซฟแล้วนะ อ่ะ ออกไปข้างนอก ออกไปทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชปัง นะติดขี้ติดขี้มีขี้ติด ผมเดาขี้น่าจะคูณ2 damage วันนี้ไปไม่ได้ กระสุนจะหมดแล้วว่ะ เหลือ50 กว่านัด ยิงถัง ยิงถัง โอเคเรียบร้อย ปุ่ม บุ่มบุ่ม ปิดหัวหน่อยนะมันเปลี่ยนกล้องไปเปลี่ยนกล้องมา โอเค ทางเดิมมันมีซอมบี้อ่ะ เรามาจากทางนี้ไม่ใช่เหรอ ซอมบี้มาจังใส ลงไปคืนครับ ทางมันใหญ่แล้ว ผมงง โอเคล่างลงได้ ไปทางขวา กระสุน thank you จะพังกูทำไมเนี่ย โอเค มันยังพอมีตัวอยู่ ชิบหายละโดนล้อม โดนล้อม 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 ไม่ดีนะเนี่ย โดนอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดี มาจากไหนกันนะ น้องสิ่งที่ผมอยากรู้ ถ้าเราไม่เคลียร์มันจะเป็นปัญหาในชีวิต เอ้าเสียผลนัดสุดท้าย ชิปหายละ ชิป อันนี้ชิปของจริง กระสุนหมด ขอขึ้นบนก่อน เยี่ย yes sir กระสุน2นัด ไอ้สองแม็ก ไม่ใช่ 2กองแล้วกัน สะพาย2กล่อง คุ้มที่เราขึ้นมา แต่กระสุนก็ไม่น่าพอ ล่างผมเห็นมีกล่องด้วยนะ เปิดปืนใหม่ ขอเป็นปืนแล้วกัน ไม่อยากได้มีดแล้ว ไม่เอาระยะใกล้ด้วย ไม่ใช่ไม่อยากได้มีด มาเลย เปิด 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 ไฟกระตุกอีก ARG 15อุ้ย ปืนนี่ยิงเร็วนะ 0.25 เรทขี้เยอะกว่าปืนเรา แต่ยิงเท่าปืนเราก่อนอัปเกรด reload speed คือ 1.5 ยิงทีละเม็ด กระสุน 35 ระยะ 65 แต่ damage 50 อาจจะต้องเปลี่ยน อาจจะหมดยุคของปืนนี้แล้ว โอ้โห กูก็เศร้าเป็นนะมึงยิงกูแบบนี้เนี่ย เอ้ยไม่มึงตีกูเนี่ย เก็บไปอุ้ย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  คุณผู้ชม แม่งตีผมหมดหลอดเลยอะ ใครจะไปเล่นกับมันโนบ้าเปล่า ผมยังไม่ตายนะ หรือเชื่อ มันตีผมหมดหลอดแล้วผมยังไม่ตาย เก็บยาก่อน โอ้ยหัวใจจะวาย แถวนี้มียาอีกนะผมว่า โอเค เสียเวลาหน่อย ตีสองทีตัวแตกเลยจะเชื่อ ดีนะผมมีบัฟโล่ งั้นผมตุยไปแล้ว ตัวละครนี้เลือดมันน้อย แต่ skill มันดีนะ ผิดทางฮะ โอ้ใครทำอะไรตกข้างนอกอีก คือ โอ้โหดูมันวิ่งดูมันวิ่ง แล้วมันเฉาะหน้าผมทีหนึ่งอ่ะครึ่งหลอด เราจะเชื่อจริงๆ ดิ้งถัง thank you เพื่อน เดินช้าแต่ถึก เดินเร็วก็ถึกเหมือนกัน เก็บของก่อน เถื่อนว่ะ เชฟเลยเถื่อนเถื่อน เถื่อนจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น กวนวิ่งขึ้นมาอ่านไงน่านไง คุณคิดเอานะซอมบี้ ที่หน้าตาอย่างเงี้ย มันถือมีดอีโต้วิ่งมาไล่คุณ กลัวไหม ใครก็กลัวเชื่อผมดิ ใครไม่กลัวบ้างซอมบี้ถือมีดอีโต้วิ่งไล่ บ้าเปล่า โอเคมีลูกศรมาละ จบแล้วโว้ย มาเลยกูมีทุกคนแล้ว จบหรือยัง แม่งก็ยังไม่จบอีก วิ่งตามลูกศรไป วิ่งผิดทาง เดินหลงไปละ5 นาทีรวมกันทั้งคลิปเช็ดขี้ จบแล้วปะ จบ Mission Complete จบแล้วโว้ยอันนี้อัปเกรดได้ คือเนี้ยเลือดเยอะ แต่ skill ผมว่าไม่น่าจะดี จบ part นี้ก่อน จบ part นี้ก่อน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้บอกเลยว่าซอมบี้ยังถึก เดี๋ยว EP หน้าผมจะต้องเปลี่ยนปืนแล้วนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again next time.